สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะนะครับ แนะนำเกี่ยวกับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทั้งหมดนะครับ ห้าตัวนะครับอ่าแนะนำกันห้าตัวนะครับ อาจจะมีตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอ่า เราก็ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ อ่า เรามาดูนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวแรกกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้านะครับ สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่สองนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันนะครับเก้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ เช่นเดียวกันใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่ สาม กันเลยนะครับ ตัวที่สามนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสี่แปดสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่อ่า สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน เช่นเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนไหมครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้เลยเลยนะครับ เราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สี่นะครับ ให้เพื่อนกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันแปดเก้าหกสามห้าสองนะครับศูนย์ศูนย์ นะครับ ดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่นะครับห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ คือตัวที่ห้านะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดแปดแปดนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีทั้งตัวได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ อย่างที่ผมนะครับได้เกริ่นไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ก็ลองไปทำการนะครับ เลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง อ่า ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ